ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบสอง ปี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้ผลิตนักเรียนนักศึกษาออกสู่สังคมไปแล้วเป็นจำนวนไม่น้อย และมีผลงานการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาล ที่ส่งผลให้วิทยาลัย นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆ อย่างมากมายทั้งนี้ผลงานต่างๆที่เกิดขึ้นได้จากผลการปฏิบัติงานของนักเรียนนักศึกษา บุคลากรในสถานศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งนำโดย ดอกเตอร์ชาติชายเกตพรหม ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายฤทธิรงค์สุน้อยพรหม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายสมศักดิ์อังกุรวัฒนานุกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายพิทักษ์บุตรโพสี รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และนายอภิมุขสุภวิบูลย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ในการดำเนินงานของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ในด้านการจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น หก แผนกวิชาคือ แผนกวิชาพืชศาสตร์ ทั้งระบบปกติและระบบทวิภาคี ซึ่งระบบปกติวิทยาลัยได้เปิดสอนในสาขาวิชาพืชศาสตร์ และสาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ ส่วนในระบบทวิภาคี วิทยาลัยได้ทำความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนกับประเทศอิสราเอล ณ เขตอาลาวา ภายใต้โครงการการจัดการเรียนการสอน ปวส สาขาพืชศาสตร์ ทวิภาคีไทยอิสราเอล หรือ Arava International Center for Agriculture and Training ซึ่งนักศึกษาจะต้องเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมในประเทศไทย หก เดือน ทั้งภาษาและความพร้อมทางร่างกาย ก่อนที่จะไปฝึกปฏิบัติงานณประเทศอิสราเอลอีก สิบเอ็ด เดือน จากนั้นจึงกลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยอีก หก เดือน หรือ หนึ่ง ภาคเรียน นักเรียนนักศึกษาในโครงการนี้ ถือเป็นนักศึกษาที่มีความโดดเด่นในด้านทักษะและวิชาการที่ได้นำประสบการณ์จากประเทศอิสราเอลมาใช้ในประเทศไทย จนสามารถผลิตผลผลิตออกสู่ตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าวโพดหวานในชื่อของอาลาวาฟาร์มนั้น เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปอย่างแพร่หลาย ในเรื่องของรสชาติที่หอมหวานอร่อย และฝักโต และที่สำคัญใช้ระบบน้ำหยดในการปลูกและดูแลรักษา เป็นประโยชน์ให้แก่เกษตรกร และผู้ที่สนใจเข้าศึกษาวิธีการปลูกในแปลงของอาราว่าฟาร์มเป็นอย่างยิ่ง แผนกวิชาสัตวศาสตร์ นอกจากการสอนในระบบปกติแล้ว วิทยาลัยยังเป็นศูนย์กลางของวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศ ในการฝึกอบรมเตรียมความพร้อมให้แก่นักศึกษา ก่อนการไปปฏิบัติงานฟาร์มปศุสัตว์ ณ ราชอาณาจักรเดนมาร์ก และวิทยาลัยยังได้ส่งนักศึกษาไปฝึกประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน ณ ราชอาณาจักรเดนมาร์กอีกด้วย แผนกวิชาช่างกลเกษตร เป็นแผนกวิชาที่เปิดสอนทักษะและวิชาการด้านสาขาช่าง ให้แก่นักเรียนนักศึกษา อีกทั้งการฝึกให้เป็นผู้บริการด้านงานฟาร์ม โดยใช้เครื่องทุ่นแรงฟาร์ม และเครื่องจักรกลขนาดเล็ก ซึ่งการจัดการเรียนการสอนของแผนกวิชาช่างกลเกษตร ได้สอดแทรกทักษะและวิชาการในการจัดการเรียนการสอน ก่อให้เกิดนวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์มากมายในสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลในการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆมากมาย แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร เป็นแผนกวิชาที่เปิดสอน ด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และการถนอมอาหารเป็นหลัก สอดแทรกทักษะและวิธีการในการประกอบอาหาร เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่ได้ศึกษาในแผนกนี้ ได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ เพื่อให้เกิดรายได้ อีกทั้งยังมีการจัดฝึกอบรมระยะสั้นให้แก่เกษตรกร และผู้ที่สนใจอีกด้วย แผนกวิชาบริหารธุรกิจ เป็นแผนกที่เปิดสอนในสาขาวิชาพาณิชยการ ประเภทวิชาการบัญชี ประเภทวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ประเภทวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว และประเภทวิชาการโรงแรมและการบริการ ทั้งนี้วิทยาลัยยังได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการ ในการส่งนักเรียนนักศึกษาไปฝึกประสบการณ์ณสถานประกอบการด้านการโรงแรม ที่จังหวัดภูเก็ต โดยโรงแรมที่ได้ทำความร่วมมือในการให้นักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์ก็คือ โรงแรมออคิดเดเซีย โรงแรมดิโอภูเก็ต และโรงแรมเดอะฟอนต์วิลเลจ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ เป็นแผนกวิชาที่มีการจัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับทุกแผนกวิชา โดยมุ่งเน้นในด้านวิชาการเป็นหลัก สอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมให้เกิดแก่นักเรียนนักศึกษา สร้างจิตสำนึกให้แก่นักเรียนนักศึกษา ให้เป็นผู้ดำรงชีวิตตามหลักคุณธรรม แปด ประการ ทั้งนี้วิทยาลัยได้ดำเนินโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรม กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ณ เมืองคุนหมิง มณฑลยูนนาน โดยวิทยาลัยได้ส่งนักศึกษาไปยังวิทยาลัยเทคนิคและอาชีวเกษตรยูนนาน เพื่อไปศึกษาด้านวัฒนธรรมและภาษาเป็นเวลา ห้า เดือน อีกทั้งทางวิทยาลัยเทคนิคและอาชีวเกษตรยูนนาน ยังได้ส่งนักศึกษามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรม อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามเช่นกัน วิทยาลัยได้ดำเนินงานฟาร์มเพื่อให้เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์แก่นักเรียนนักศึกษาควบคู่ไปกับการเรียนการสอนโดยการศึกษาจากของจริงและเรียนรู้จริงตลอดจนการดำเนินงานฟาร์มเพื่อให้เป็นแบบอย่างแก่นักเรียนนักศึกษาในการดำเนินโครงการหารายได้ระหว่างเรียนอันจะเป็นแนวทางปฏิบัติตนเพื่อให้เกิดอาชีพในอนาคตต่อไป ซึ่งงานฟาร์มหลักที่วิทยาลัยได้ดำเนินการก็คือ งานฟาร์มสุกร งานฟาร์มโคเนื้อ งานฟาร์มโคนม งานฟาร์มไก่ไข่ งานฟาร์มไก่เนื้อ งานฟาร์มไม้ผล งานฟาร์มไม้ดอกไม้ประดับ และสหกรณ์ร้านค้าวิทยาลัย ในการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยนั้น ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ควบคู่ไปกับการดำเนินกิจกรรมให้แก่นักเรียนนักศึกษา เพื่อก่อให้เกิดทักษะในด้านต่างๆ โดยการนำกิจกรรมองค์การวิชาชีพมาเป็นส่วนช่วยเสริมในการดำเนินกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมที่ชาววิทยาลัยเกษตรเรียกนั้นคือ กิจกรรมองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาดำเนินการโดยนักเรียนนักศึกษา ในแต่ละปีจะมีการจัดกิจกรรมองค์การวิชาชีพของแต่ละภาค เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียนนักศึกษามาดำเนินกิจกรรมระดับชาติ ซึ่งในแต่ละภาคนั้นจะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพทุกปี นอกจากนี้วิทยาลัยยังได้จัดตั้งวงดนตรีพื้นเมืองอีสาน ชื่อว่าวงโปงลางจำปาสี เพื่อให้เป็นกิจกรรมเสริมสร้างพฤติกรรมให้แก่นักเรียนนักศึกษา ก่อให้เกิดความสามัคคี และเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ของรุ่นพี่และรุ่นน้องในการสืบทอดกิจกรรมอันดีต่อกัน สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ วิทยาลัยได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดทำแปลงสาธิตตามแนวพระราชดำริบริเวณด้านหน้าวิทยาลัย เยื้องไปทางทิศตะวันออกติดถนนสี่เลน โดยใช้ชื่อศูนย์แห่งนี้ว่า ศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และได้ดำเนินกิจกรรมในแปลงให้สอดคล้องกับการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์การประมง และสิ่งแวดล้อมไว้ สิบแปด กิจกรรม เพื่อให้เกษตรกร ประชาชนทั่วไป และนักเรียนนักศึกษา ได้เข้าศึกษาเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และตลอดระยะเวลาที่ได้เปิดศูนย์แห่งนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ได้มีผู้เข้าใช้บริการอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก จากการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้วิทยาลัย นักเรียนนักศึกษา และบุคลากรทุกคน ได้รับรางวัลอย่างมากมาย แต่สิ่งที่ภาคภูมิใจในผลการดำเนินกิจกรรมต่างๆ นั่นก็คือ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในการดำเนินกิจกรรมโครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายในวิทยาลัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องมาทุกปี รางวัลสถานศึกษาและนักศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรองมาตรฐานจากสมส เป็นสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินภายนอก รอบที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับดีมาก รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลถ้วยพระราชทานชนะเลิศคะแนนรวม ในการแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ ในงานประชุมวิชาการองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และรางวัลพระราชทานในการดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากผลงานดังกล่าวเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียนนักศึกษาทุกคนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ต่างมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะพัฒนาและนำพาวิทยาลัย ชุมชน และประเทศชาติ ให้อยู่ในกรอบของความพอเพียง และยั่งยืนเป็นแบบอย่างตลอดไป